คุณผู้ชมค่ะ พูดถึงความฮอตฮิตนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ากำลังฮอตฮิตติดลมบนเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าชูการ์ไกลเดอร์นะคะ หรือว่าจิงโจ้บินค่ะ งานนี้นะคะเขาบอกว่าฮอตมากๆ ขณะที่ฟาร์มเองเนี่ยก็เพาะขายไม่ทันนะคะ ส่วนคนซื้อเนี่ยเรียกได้ว่าต้องแย่งกันซื้อเลยค่ะ แต่เจ้าจิงโจ้บินเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะหวานว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงของ Be on the Go ค่ะ ไปเลยแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
สนับสนุนโดย เครื่องแต่งกายบุรุษมิเชลคลายออม อินเทรนด์ทันสมัยในแบบของคุณ อารมณ์ดีไปทุกวันกับเสื้อผ้าสบายๆ จากเครื่องแต่งกายสตรีเซนต์แอนดรูส เครื่องแต่งกายสตรี basic de nuvo สไตล์ของเราไม่เคยมีคำว่าธรรมดา เครื่องหนังสตรี L คุณคือ L L คือคุณ
วันนี้นะคะทีมงาน bfash.tv ของเราบุกไปถึงฟาร์มเพาะเลี้ยงเจ้าจิงโจ้บินกันเลยค่ะ บางทีนะคะก็เรียกว่ากระรอกบินออสเตรเลีย ส่วนภาษาอังกฤษนะคะเขาใช้คำว่า ชูการ์ไกลเดอร์ ค่ะ เจ้าพวกนี้นะคะเป็นสัตว์พวกเดียวกับกระรอกบิน ซึ่งจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับจิงโจ้ค่ะ เพราะว่าเจ้าชูการ์ไกลเดอร์เพศเมียเนี่ยนะคะ จะมีถุงหน้าท้องเหมือนจิงโจ้เลยค่ะ ส่วนขนาดของพวกมันนะคะ เมื่อโตเต็มที่วัดจากหัวถึงหางไม่เกิน 11 นิ้ว สะดวกกับการพกพาไปไหนได้ค่ะ และอายุเฉลี่ยของพวกมันนะคะ ยาวนานถึง 15 ปีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเหตุผลของการที่เจ้าชูการ์ไกลเดอร์นะคะ เป็นที่นิยมของคนเลี้ยงในตอนนี้ เพราะพวกมันเป็นสัตว์ตื่นตอนกลางคืนนอนกลางวันค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ มันจึงเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับคนที่ทำงานในเมือง เพราะเวลาตื่นของมันตรงกับเวลาที่คนว่างจะเล่นกับมันพอดีเลย ค่ะ
Bubble like a chemist. Baby say she want a menace like Dennis. So I'm a business, racket like a tennis. Don't interrupt me, baby boo, 'cause I ain't finished.
คือ สำหรับคนที่ต้องการที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับ อย่างอื่นเลยก็ต้อง มีความรักก่อน มีความรับผิดชอบ คือเรารับเข้ามาแล้วเขาก็คือหนึ่งชีวิต ของเราเหมือนกัน ซึ่งเราจะต้องรับผิดชอบ มีค่าใช้จ่าย เขาไม่สบายต้องพาไปหาหมอ เขาก็ต้องกินเหมือนกัน เราก็ต้องซื้ออาหาร ฮะแล้วก็ ในส่วนของตัวชูก้าเนี่ยคือ มันไม่ใช่กระรอกมันไม่ใช่บ่าง หลายๆคนที่ไม่รู้จักเข้าใจคิดว่าเป็นกระรอกเป็นบ่าง ฮะคือพวกนี้ จะ สำคัญที่สุดคือที่ผมบอกไปคือเรื่องความสะอาด ครับบางหลายๆคนกลัวว่ามันจะเข้ามาเป็น alien species ในบ้านเราอะไรเงี้ยคือพวกนี้มันเป็นไปได้ยากครับ นะฮะเขาไม่ได้ว่าขยายพันธุ์ได้แบบเยอะแยะมากมาย นะฮะ ก็ ฝากไว้กับ คนเลี้ยงนะครับว่า ชูก้านี่เขาจะติดเจ้าของมาก คือถ้าเราเลี้ยงไปเขาโตขึ้นมาอย่างขนาดเนี้ยที่ผมถืออยู่เนี่ย คือถ้าเขาปล่อยปละละเลย ปล่อยไว้ จากเล็กๆเราชอบน่ารักมาจับเล่นพอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราไม่มีเวลาให้เขา เราไปฝากไว้กับเพื่อนคนอื่นอะไรเงี้ยพวกนี้เขาติดเรามากติดเจ้าของมากเขาจะเครียดฮะ เขาจะเครียดทำร้ายตัวเองได้นะครับ คือในเคสทำร้ายตัวเองเนี่ยมีเยอะมากครับกัดหางตัวเองขาด กัดท้องตัวเองไส้ทะลักออกมาคือพวกนี้ใจเด็ดมากครับ นะฮะก็คือฝากไว้ในเรื่องของตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดจะเลี้ยง ผมแนะนำให้เลี้ยงเป็นคู่ดีกว่า เพราะว่าเขาก็ยังมีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเอาไปไหนมาไหนกันมันก็ไม่ยากอะครับตัวเล็กแค่นี้ใส่กระเป๋าเขาก็นอนขดตัวนิดเดียวฮะตอนกลางวันตอนคืนเรากลับมาเราก็มาเล่นที่ห้อง ที่อะไร แล้วก็ศึกษาเรื่องเขาเยอะๆครับเรื่องอาหารเรื่องอะไร ส่วนใหญ่แล้วหลักๆโรคภัยจะมาจากอาหาร เป็นส่วนใหญ่เลยครับ ครับผม
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการ bfash.tv ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะคะแต่หวานสัญญานะคะว่าสัปดาห์หน้าจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่พร้อมเรื่องราวอัปเดตอีกมากมายค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการเราได้ 2 ช่องทางนะคะ นั่นคือทาง C band จานดำและ KU band จานสีเหลืองค่ะ หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ต้องการรับชมรายการของเราย้อนหลัง หรืออยากจะแนะนำติชมรายการของเรานะคะ เข้ามาได้เลยค่ะที่ www.facebook.com/bfash ค่ะ และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันพฤหัสบ่าย 2 โมง กับรายการ bfash.tv รายการของผู้หญิงทันสมัยอินเทรนด์ต้องรู้ ต้องดู สวัสดีค่ะ
Since the day you went away. So sad but true. For me, there's only you. Been crying since the day you went away. The day you went away. The day you went away. Oh, yeah. Oh, oh, did I lose my love to someone better? And does she love you like I do? I do. You know I really, really do. Well, hey.